ตึนตึน โอ้ คุณยังลบศึกครั้งนี้นี่ ดูเหมือนว่าจะมีแค่เราสองคนนะ แถม เอช พี นายใหญ่กว่านี่ ไม่เป็นไร พวกเราก็ตายพร้อมกันได้ เพราะว่านาย damage แรงกว่านี่ นายมี magic stick ลบทุกอย่างได้ แต่ว่านายก็หัวลอยได้ ใช่ งั้นเรามาเริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ นี่นี่ มีดีแค่นี้เลยเหรอ นี่แน่โอ้ยเจ็บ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 นี่แน่หลบหน่อยด้วย โอ้ย อยากเจอท่านี้ไหมล่ะ งัดหัวไปที นายมีดีแค่นี้เองเหรอ นี่แน่ ส่วนนายก็มีท่านี้ท่าเดียวเองเหรอ นี่แน่ เออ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  โอ้คุณยังลบไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะชนะได้ แต่ว่า นี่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  โอ้พระเจ้านั่นมันพลังอะไรกันน่ะทำไมเลือดนายยังเท่าเดิมน่ะ ไม่รู้แต่ว่ากดปุ่มโอเออ ไม่รู้นะแต่ว่าฉันจะทำแบบนี้ปัง
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
ไม่แน่ สุดยอดไหมล่ะ กด spacebar ก็จบแล้วปะ
นี่แน่
นี่แน่ spacebar เอาแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับช่อง Hello Eraser วันนี้เราก็อยู่ในช่วงคลิปสั้นๆในโปรแกรม Scratch ก็มีเนื้อเรื่องนิดหน่อย ไปนู่นเลยคนยังลบ ไม่จะอยู่นี่ เคคนยังลบ เอ้ยไม่ใช่เคท่านผู้ชม นั่นพูดเองเหมือนเองเดี๋ยวผมจะแจกลิงก์กันแล้วกัน ใครอยากรู้ใครอยากเล่นแต่ว่าไม่รู้วิธีเล่น แนะนำเลยกดตัวที ขึ้นอยู่ด้านบนขนาดนั้นนะ กดตัวทีมันจะโชว์ประมาณสิบวิ ยังลบกด E เป็นการโจมตี คนกด B เป็นการโจมตี ยางลบสามารถเดินได้กด W เพื่อไปสู้ แต่ว่าคนไม่สามารถเดินได้
นี่แน่
อุ้ย
นี่แน่
อะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่เวลาสู้ ส่วน cooldown การโจมตีนั้น เขียนผิด <laughs> cooldown การโจมตีนั้น ไปได้ เห็นไหมแม่นมาก โอเค เมื่อกี้คือเป็นละครเลยไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบนั้นนะ ปัง เตือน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  อ้าว ออกไป <laughs> กด กดเขาเรียกว่ากดผิดชีวิตเปลี่ยน โอเคครับท่านผู้ชม นี่ แถบเลือดนี่ต้องทำ custom อย่างเยอะ วาดได้ลำบากมาก และแต่ละอันก็ดันไม่เท่ากัน เนี่ยถ้าดูนะ อยู่ตรงด้านบนนะ อ่า รู้สึกอยากลงมาน่ะ <coughs> แฮะลงมาดีกว่า โอ้ย ขึ้นมาดีกว่า โอ้ย เอ้ยได้มาทับแถบ เอช พี ซะดิ โอ้ ขอบคุณ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ก็แบบ อันนี้ก็พยายามอยู่ที่เดิมประมาณแบบ คุณยังรับจัดเลย กดตัว โอ เป็นการฮิว แล้วกด กดตัว spacebar เป็นการพาคนยลบกลับที่เดิม แล้วก็เป็นการฮิวเลือดไปในตัวดูนะ นี่แน่ spacebar ช่วยคุณได้ทุกอย่าง แล้วถ้าเกิด นี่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  กดตัว โอ อีกครั้งนะครับ ถ้าเกิดเลือดคนนี้เขาหมด ซึ่งท่านผู้ชมกัดจังหวะทันอยู่แล้ว เพราะว่า cooldown การโจมตีมีสิบวิ เหมือนกับคิว cooldown เพราะถ้าคุณยังลบโจมตีอีกทีนึงมันจะเป็นการฮิวเลือดเลย คาถา Magic Stick บางคนสงสัย โอ้ มันเป็นสีขาวทั้งหมดเหรอ ไม่ใช่ ลงสีจางไปหน่อย เศร้าเลย ลงสีจางไปหน่อยนี่ คุณยังลบ นี่ Magic Stick ลงสีจางเกิน ชีวิตเปลี่ยนเลย นี่ใส่ประมาณตรงเอ่อประมาณสีส้ม แล้วก็ปรับลงประมาณนี้ อ่า นี่ ค่อยดูดีขึ้นหน่อย save ก็จะประมาณนี้กับกับ save เพื่อเช็คเข้าไป เอาอันเก่าออก bye bye นี่ Eraser with People Open มา นี่สีได้สีที่คุณต้องการ สี Magic Stick สดใหม่ ขายแล้ววันนี้ออกไปด้านบน เอ้ยด้านล่าง โอเค เป็นเดี๋ยวผมไปปรับเรื่องเสียงต้องมานั่งอัดเสียงเองคอยดูนะ งั้นก็ โอ้ คุณยงลบ น่าจะยังอยากสู้ต่องั้นเหรอ แล้วทำไมในค้างท่านั้นอ่ะ เอางั้นเข้าเลย เอางั้นเข้าเลย ทำไมคุณยงลบค้างท่านี้ ไม่ โอเค ไปกันเลย นี่แน่ โอ้ไม่ ฉันโจมตีระยะไกลไม่ได้ ขยับมาสิขาฉันมาแข็ง แม่ตาฉันด้วยคุณยังลบ ได้โปรด เอ้ยคุณยงลบนายนี่มันไม่จะไม่เป็นคนที่ที่แบบนายเป็นคนดีนะเพราะว่านายยิ้ม <laughs> แต่ว่าทำไมนายต้องปล่อยฉันด้วยเนี่ยได้โปรดปล่อยฉันไป กดตัวโอสิอ๋อ
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
เริ่มเลยคุณยงลบนายต้องเดินมาหาฉันเพื่อให้ปุ่มสตาร์ทออกไปไม่งั้นเราก็หวดอะไรก็ไม่ได้ เดินสิคุณยงลบเดินนายจะแหกฟิสิกส์อย่างนี้ไม่ได้นะคุณยางลบเดินฉันหวดไม่ได้นายอยู่ไกลฉันไปไม่ได้ฉันต้องแหกฟิสิกส์บ้าง
นี่แน่
เฮ้ยนายแหกฟิสิกส์ได้ไงอ่ะนายอยู่ต้องไกลนะไม้เบสบอลมันทำได้อะไรได้ไงฉันจะทำแบบนี้
นี่แน่
เดิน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 หยุดได้แล้วเลือดฉันมันแบบมันกำลังเต้นระบำ
นี่แน่
เลือดนายเหลือครึ่งนึงมันเป็นไปได้ยังไงเจอดีบ้างสิทำไมนายดูไม่ขยับเลยอ่ะก็เพราะว่าถ้าฉันอยู่นานไงโอ้โหสุดยอดมากเลยได้ไม่ต้องหวดร้อนเลือดฉันก็เต้นแบบตึนแบบมันไม่ได้เต้นมันขยายใหญ่แล้วก็ขยับได้เดินสิคุณจะลบปุ่มสตาร์ทมันเดี๋ยวคุณจะลบอื้อเอ๊ะ
นี่แน่ นี่แน่
งั้นก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมนายพูดกับใครเหรอก็ก็ช่องนายไงนายไม่มีช่องเหรอ Hello Eraser นะรู้จักไหมคืออะไรเหรอช่องของนายไงคุณยังลบเอ่อนายพูดว่าเออสวัสดี Eraser เหรอไม่ใช่ฉันพูดว่า Hello Eraser งั้นฉันก็สวัสดีนายเหมือนกันไม่ใช่ฉันไปถึงช่อง YouTube นายรู้จักช่อง YouTube หรือเปล่าเนี่ยปะโถเอ้ยมาให้ตีซะหน่อยดิ
นี่แน่
โอ้ยมาให้ตีตามเอ้าไม้ทะลุหัว <laughs> ไม้ทะลุหัว
นี่แน่
นี่งัดขึ้นเลยโอ้ว้าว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 สมโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นะถ้าผมใส่ได้แล้วก็นะถ้าผู้ชมก็เอาไปแสดงละครหน่อยก็ได้แบบเข้ามาดิเข้ามาดิ
นี่แน่
เออเอ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อเดินเดินเดินตื่นตื่น
นี่แน่
ทำไมเลือดในช่างแบบลดไม่เกินครึ่งจังเลยนี่แน่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันก็ยังลบ
นี่แน่ นี่แน่
บ้าที่สุดหวดขึ้นไป
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
หวด หวดอยู่ตรงนั้นไปแหละกดตัวโอให้หน่อยไม่มีวันเฮ้ยเจ้ายังลบนายที่แสบจังเลยปล่อยฉันไป